ไม่ว่าคุณจะเจอเหตุการณ์หรือสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ ให้คุณมีคำนี้ไว้เลย mindfulness คุณต้องมีสติ อีกคำหนึ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีไว้ในใจเลย คุณต้องอยู่กับปัจจุบัน live the moment อยู่กับปัจจุบันเพื่อปัจจุบัน ไมเคิลจอร์แดนเนี่ยเป็น great ในบาสเกตบอลนะครับ เป็นคนยกระดับมาตรฐานทำให้คนทั้งโลกมาดูบาสเกตบอล แล้วก็เป็นนักกีฬาเขาเรียกว่า Great of all time 100 ปีเนี่ยจะมี 1 คน คนก่อนหน้าไมเคิลจอร์แดนเนี่ยก็คือมูฮัมหมัดอาลี ไมเคิลจอร์แดนเนี่ยเป็นแชมป์นะครับ 6 สมัยติดนะครับ คุณลองไปดูนะครับ The Last Dance แล้วเชื่อไหมว่านักบาสเกตบอลน่ะทุกคนเลยนะ พอจบฤดูกาลนะครับ เขาจะไปนั่งสมาธิ จะไปฝึกแบบพัฒนา mentality ของตัวเอง แต่เชื่อไหมไมเคิลจอร์แดนอ่ะเขาบอกว่าเขาอ่ะ live the moment อยู่กับปัจจุบัน เชื่อไหมว่าผมเอาสิ่งเนี้ยในสิ่งที่ไมเคิลจอร์แดนพูดอ่ะ live the moment for the moment คืออยู่กับปัจจุบันเพื่อปัจจุบัน และให้คุณเนี่ยโฟกัสที่ process คุณตัดเรื่องเป้าหมายไปเลยครับ เอาคำนะ คุณตัดทิ้งไปเลยนะ เป้าหมายเห็นไหมคุณเห็นลูกศรไหมมันชี้ไปที่อะไรครับ ถ้าวันนี้คุณจะเล็งเป้าอ่ะ คุณจะยิงปืนอ่ะ การเล็งเป้าที่ผลลัพธ์ห่วยแตกที่สุดครับ ดีกว่าผลลัพธ์คือ process ดีกว่า process เนี่ยคือ identity ครับ มันคือตัวตนของคุณแล้ว ไม่ว่าคุณจะล้มเหลว ไม่ว่าคุณจะผิดพลาด คือแบบ ไม่มีผลต่อชีวิตคุณแล้วอะจะล้มเหลวกี่ครั้งก็ได้อะแต่ยากอยู่นะ วันแรกผมก็ไม่เข้าใจว่าเฮ้ย identity มันคืออะไรวะ ตัวตนคืออะไรวะ แต่ process เนี่ยเข้าใจ แล้วผมก็ยึดหลัก process มาตลอดเลย เดี๋ยวผมจะบอกเลยว่าให้เราโฟกัสที่ process ยังไง ผมยกตัวอย่างการวิ่งของผม ผมบอกโค้ชผมว่าอะไรไหมครั้งเนี้ยผมต้องได้2ชั่วโมง50ผมไม่สนใจความเจ็บปวด คือวันเนี้ยมันไม่มีนะที่แบบไปนั่งขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะหรือไปไหว้อะไรก็แล้วแต่นะ แล้วจะทำให้ตัวเองวิ่งได้2ชั่วโมง50น่ะ มันอยู่ที่ process ไหมอะคือถ้าผมจะวิ่งได้250น่ะ แล้วลดเวลาตัวเองจาก3ชั่วโมง22อ่ะ250นี่มัน32นาทีอ่ะ ซึ่งถ้าวันเนี้ยผมไม่เอา process การซ้อมนะ ที่สามารถทำให้ผมอ่ะวิ่งได้250น่ะ แล้วผมไปภาวนาหรือไปขอใครก็แล้วแต่นะ ขอให้วิ่งได้250น่ะ มันเพ้อฝันน่ะ ผมบอกโค้ชผมว่าผมต้องการเป็นที่สุดในวงการ แล้วผมอะอายุคือมาเริ่มตอน32แล้วอะตอนนี้34แล้วอะแล้วผมอะเขาเรียกว่าผมสามารถวิ่งแบบทำเวลาแบบบ้าๆสุดๆได้นะ อายุ40 เวลาผมน้อยในวงการเนี่ยผมมีเวลาวิ่งอีกแค่6ครั้ง ผมไม่สนใจความเจ็บปวด ผมขอ process ที่ทำให้ผมอะวิ่งให้ได้250 ครั้งแรกมาครั้งที่2 ผมลดมา27 นาทีนะครับ ครั้งเนี้ยผมจะลงมาอีก32 นาที คุณว่าผมดวงดีเหรอ คุณว่ามีผีมาผลักผมเหรอ ใจผมเนี่ยผลักตัวเอง ใจผมเนี่ยผลักดันตัวผมเองนะ 32 32 นาทีที่ผมจะทำครั้งเนี้ยมันคุณไปหาทั้งโลกก็ได้ครับ ไม่เอาแค่ในประเทศไทยนะ ว่ามีใครทำได้บ้าง ครั้งแรกเลยผมอยากพิสูจน์ให้ทุกคนที่ติดตามผมดูอ่ะเขาได้เชื่อ ผมไม่เคยวิ่งนะ แล้วผมก็ไม่ดูแลตัวเองเลย 10 ปี เคยเป็นนักกีฬาตอนเด็กถึงอายุ 20 แล้วก็เละเทะมาถึงตอนอายุ 30อ่ะมาหยุดคือหัวลาน้ำเลยนะ เมาหัวลาน้ำนะ 3-4 วันนะครับ ผมบอกเลยร่างกายนี่คือแบบมันไปหมดแล้วอะแล้วผมมาเริ่มวิ่งตอน 32 นะครับ ตอนนี้ผม 34 ใครที่เข้างานสัมมนา 2 ปีที่แล้วอะผมบอกทุกคนเลย เดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้ดูว่า mindset และจิตวิทยาเนี่ยมัน 90% จริงไหม แล้วผมจะพิสูจน์ในวงการการวิ่งให้ทุกคนได้เห็นว่าผมไม่เคยวิ่ง แต่ผมจะเป็นที่สุดให้ดู แล้ววันนี้ 2 ปีครับ ผมก็กำลังจะพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นแล้วครับ ถามว่าผมโฟกัสที่ผลลัพธ์ไหม ไม่ใช่ ผลลัพธ์มันจะออกมาแบบไหน ผมไม่สน ผมโฟกัสที่ process ครับ